และในตอนนี้เราก็อยู่กันใน world ของคุณซีเหมียวนะครับผม เย้ มองผิวเผินนี่คือแบบว่าเออก็เหมือน world รถไฟที่เรามานั่งรอรถไฟอะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมีปริศนาธรรมอ๋อไม่ใช่ มีปริศนาอะไรบางอย่างนะครับผม ซึ่งถ้าเราเข้ามาตรงนี้เนี่ย นี่เข้ามาตรงนี้นะ กระโดดขึ้นไปฟึบเราก็จะเจอกับป้ายอะไรบางอย่างที่เขาเขียนว่า หนูทำเงินหายที่นี่สิบบาท โดยทั้งหมดเป็นเหรียญหนึ่งบาท ช่วยหาคืนหน่อยค่ะ หนูอยากกลับบ้าน นี่นะฮะ ทีนี้เราก็เลยต้องหาเหรียญหนึ่งบาทให้ครบสิบบาทก็คือสิบเหรียญนั่นเองนะครับผม โดยเหรียญนะครับจะกระจัดกระจายอยู่ตาม world เลยนะฮะ โดยเราจะต้องเก็บไปทีละลำดับนะครับผม ถ้าเรายังเก็บเหรียญหนึ่งไม่เสร็จเหรียญที่สองก็จะไม่ปรากฏนะครับ เราก็ต้องเรียงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงสิบนะครับผม ไปเราไปตามหาเหรียญกันดีกว่า โดยเหรียญแรกนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ตรงนี้ชึบ เราก้มไปเก็บฟึบแล้วเหรียญถัดไปก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะนี่ถามว่าทำไมผมรู้ เพราะว่าผมเคยเล่นมาก่อนนะครับผม แต่ว่าแค่เล่นไปหลังจากที่เก็บเหรียญได้หมดนะครับ นิดนึง และเหรียญที่สามนะครับ มันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะ เก็บยากอีกชิบหาย เหรียญที่สี่จะอยู่ตรงแถวนี้นะครับ อยู่ตรงเสา
อือหือ
และเหรียญที่ห้านี่จะอยู่หลังเสาตรงนี้ชึบ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> นี่เหรียญที่หกอยู่ใต้เก้าอี้ตรงนี้นะ เหรียญที่เจ็ดอยู่ตรงชานชาลาตรงนู้นนะครับนี่เหรียญที่เจ็ดและเหรียญที่แปดจะไปปรากฏอยู่ตรงนู้นใช่หรือเปล่านะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่านี่ไงอืมแล้วเหรียญที่เก้าก็จะอยู่ตรงนู้นนะ นี่เลย และเหรียญสุดท้ายจะอยู่ตรงบริเวณทางซื้อตั๋วนะครับ อืมตรงนี้แล้วพอเรากดไปปุ๊บมันก็จะตึ้งตึ้งตึ้งตึง
ผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถแปดศูนย์หนึ่ง
นี่
ขบวนรถ
อันนี้เราก็จะได้
ได้เตรียมทำการออกจากสถานีภายในเร็วนี้
อันนี้เราก็จะได้ยินเสียง
โปรดติดต่อซื้อตั๋วที่ช่องบริการจำหน่ายตั๋วราคาสิบบาทต่อท่าน
ประกาศนะครับผม
ขอบคุณที่มาใช้บริการค่ะ
ครบยังนะเราเก็บครบแล้วฮะ
ตุ้ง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 ใช่แล้ว ถ้าตุ้ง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 แล้วอ่ะก็ครบแล้วอืมชึ บ
Attention please.
อันนี้เราก็ต้องเข้ามาที่ห้องซื้อตั๋วนะครับ แต่ว่าทำไมสภาพมันเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เหมือนจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ก็ไม่สามารถทราบได้ และนี่ถ้าเราเดินมาแถวๆนี้นะครับ เราก็จะเจอกับตั๋ว แปดศูนย์หนึ่ง และหลังจากนั้นเราก็ต้องเดินตรงไปอีกนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็เราก็จะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าใครโทรมา อ่า แล้วเขาเอาไปทางไหนแล้วเนี่ย นี่เข้าทางนี้ ทำไมมันมืดจะขนาดนี้เนี่ย <laughs> เพิ่งเข้ามาเล่นใน วี อาร์ ครั้งแรก เราก็กดรับโทรศัพท์เลย
มือถือนี่คือ
Hello.
Do you hear me?
Hello
ไม่เห็นทำอะไร เลย
you hear me?
Memorize
อ๋อ ตรงนั้นต้องไปกดเอา
โอเค
to access the trick.
ตั๋วก่อน
เราก็ต้องนั่งนั่งจำไอ้รหัสนี่นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์
Zero
ใช่แล้ว
one
นั่งจำไปเลยครับ ยี่สิบ ตัว แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่เราจำรหัสได้แล้วนะครับผม เราก็ต้องออกจากที่นี่เพื่อไปขึ้นรถไฟ มีคนจอยมา โย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไฮ
สวัสดีครับ
ฮะฮัลโหลครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่หรือ
กำลังไขปริศนาใน world นี้อยู่น่ะ รู้หรือเปล่าว่ามันมีปริศนาอยู่นะ
นี่ วันนี้ไม่ใครมีปริศนาด้วยหรือ
ใช่
ไม่รู้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้ ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นแหละว่า เอ๊ะ มันมีปริศนาได้ไงวะ แต่สุดท้ายแล้วมันมีวะ เฮ้ย มัน motion blur ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไขปริศนาว่าใครคือยูทูบเบอร์ตัวจริงและวันนี้เลยที่นี่
จริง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 
ริมทาง
<laughs>
วันนี้มาดูกันนะครับว่าเราจะเปิดรายการให้ไง
อะไรอะ อะไรอะรายการญี่ปุ่นเหรอ <laughs> เปิดอะไร
เดี๋ยวนะ เออวันนี้จะ วันนี้จะมาอ๋อไม่ใช่เหรอ
หลังจากนั้นนะครับ เราก็แค่ต้องขึ้นรถไฟไปนะครับ แล้วก็เอารหัสนั้นมาแปลง โดยจะมีคำใบ้อยู่ตรงนี้นะฮะ ว่า convert secret binary number นั่นก็คือการแปลงเลขฐานสองให้กลายเป็นเลขฐานสิบ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องไปกดรหัสเลขฐานสิบตรงนั้นนะครับ แล้วรถไฟก็จะออกเดินทาง
อ้าว
รถไฟวิ่งแล้ว
เดี๋ยว
รถไฟวิ่งแล้ว
ออกกัน
วิ่งแล้ว
ไปได้ไปได้นี่ไง
เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปได้
เย้ อุ้ย แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถจับกล้องได้ไม่รู้ทำไม <laughs> โอเค มืดแล้ว <laughs> โอเค จับได้แล้ว เอาละครับ โอ้โหโคตรน่ากลัว
ดูการกินสยองขวัญ
โอเค ทีนี้ ทีนี้คือน่าจะเป็นจิตใจของคุณซีเหมียวมั้ง รวบรวมความทรงจำทุกอย่างเอาไว้ แล้วเราก็ต้องมาที่ศิลาจารึกนี่
กดไปด้วย ทอช
Are you ready?
เอาแล้วทีนี้
ลองกดอันนี้ใช่ไหม
<laughs> yes ไป เชียแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ากดอันอื่นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะโดนบทลงโทษหรืออะไรบางอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมเคยกดแค่ yes let's go
อืม
แล้วทีนี้พอเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเสียงตึงตึงตึงให้เราเข้าไปตรงประตูนี้นะครับ เอาแล้ว หลังจากที่เราเข้ามาเราก็ต้องแก้ปัญหา puzzle ทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้ เอ่อ เหมือนว่าจะอยู่ห้องแถวแถวห้องไหนสักห้องหนึ่งนะ นี่ไงห้องแรก
นี่เหรอห้องแรกโอ้
เป็นคำถามง่ายๆ คือให้มากดตรงนี้คือ start
อืม
อ๋อ
เอาล่ะ แล้วคำถามแรกแล้วก็คือ ฉันรู้ว่าเกมนี้คือ vrchat แต่ว่าฉันต้องการรู้ว่า วี อาร์ น่ะมันย่อมาจากอะไร เราก็จะตอบ Special Relativity นะฮะ โอเคครับไป ห้องที่สองกันดีกว่า อันนี้คือปริศนาของห้องที่สองอยู่ด้านบนครับ ถ้าตอบผิดแม้แต่ตัวอักษรเดียวคุณจะโดนบทลงโทษทันที คำถามก็คือเขาให้เลือกเอ่อตัวอักษรที่เป็นคำใบ้ที่อยู่ด้านล่าง เอ่อ นี่นี่นี่คำใบ้อยู่ตรงนี้ฮะ I might be strange but I like to memorize first letter of the line ก็คือฉันอาจจะเป็นคนแปลกๆหน่อยนะ
Okay.
แต่ว่าฉันชอบที่จะจดจำตัวอักษรตัวแรกที่อยู่ในแต่ละบรรทัด เอ่อ ทีนี้เราก็ต้องขึ้นไปด้านบนครับ ไปมาดูตัวอักษรตัวแรกในแต่ละบรรทัดนั่นก็คือตัว T
There's no any this
ตัว R
กดตัวเดียวเหรอ
ตัว U ตัว S แล้วก็ตัว T รวมกันเป็น trust นั่นเอง
อยู่วะ
U S โอเค
Maybe people
นั่นก็คือคำที่แปลว่าเชื่อใจนั่นเองนะครับ
ไม่รู้อะไม่รู้ว่าโฮมรันตายหรือเปล่าก็คือมันจะมีห้องหนึ่งที่แบบมีชีวิตเดียวคือต้องเริ่มเล่นใหม่
โอเค ฮะ ใช่หรอ
โอ้โห
ใช่ครับ
ห้องอะไรวะน่ะจริงเหรอโฮมรันเล่นเข้าไปแล้วเหรอห้อง เนี้ย
Danger do not enter
โห ถ้าตายคือต้องเล่นใหม่เลยเหรอ ผมยังไปไม่ถึงห้องนี้เลยอะ <laughs> โอ้ my god ผมยังอยู่ห้องที่สามอยู่เลยอะห้องที่สามทำไงอะใช่ใช่ใช่ทำไงอะ
ห้องนี้มันอันตราย ต้องรีบต้องรีบ ให้กดปุ่มตรงกลางตรงนี้ก่อนครับแล้วก็
ตรงกลาง
แถวไหนก็ได้ให้เปิดไฟ
ให้
ให้มันสว่างทุกหลอด
ให้ อ๋อ น่าจะห้า หนึ่ง สอง โอเค นี่ไง <laughs> ได้ละ โอเค <laughs> ถามว่าทำไมผมรู้
นะคุณได้เลย
เพราะว่าผมตอนแรกผมกดมั่วๆห้าหนึ่งสองแล้วมันได้นะครับ ผมก็เลยทำได้ <laughs> โอเค ทำได้แล้วฮะไปแล้ว แล้วก็ห้องนี้เลยเหรอ
ว่าแล้วห้องสอบ
โอ้ย
ใจเย็นนะคุณปริศนา
ห้องนี้จริงๆด้วย เชี่ยแล้ว ทำไงอ่ะ ห้องเนี้ย
ผมว่าอยู่ฝั่ง
puzzle อยู่ตรงนั้นเหรอ โอเค
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแบบใช้ step ว่ายเวียนตายเกิด
<laughs> เชี่ย คุณต้องผ่านความเจ็บปวดมาขนาดไหนวะ
จริง
<laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย
ผ่านความเจ็บปวดจริง
เชี่ย
คือแบบผมจะนอนตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วอะแต่คือได้นอนเที่ยงเกือบบ่ายโมงอะ
จริงเหรอ เพราะมาไอ้ไอ้เนี้ยนะจริงเหรอ
เพราะไอ้ด่านเนี้ย อ่าฮะ
แล้วคุณไปสูงสุดห้องไหน
ก็ถัดไปจากห้องระเบิดนี่แหละครับ
อ๋อ แล้วห้องนั้นคุณเคลียร์หรือยังคุณมาซะ
ยังไม่เคลียร์ครับ
ยังไม่เคลียร์เหรอ เชียร์นะ เฮ้ย เฮ้ย แรบบิท นายจะเข้าไปอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ไม
อะไรอ่ะ
่
โอ้โห
ลาก่อนแรบบิท <laughs> ตัดสายมั่วๆซะ
อย่าอย่าดูถูกกันผมผมอ่ะ
เฮ้ยนักกู้ระเบิดในตำนานเหรอ
มั่นใจว่าสีแดงแน่นอนเพราะปกติสี
ให้ตายเถอะ แล้วว่าแต่ซ้ายบนมันอยู่ตรงไหนอะ
หึ ก็
<laughs> ไหน
ไม่เข้าใจ
อันนี้เหรอ
เห็นไหมเห็นไอ้ปุ่มนั้นไหม
กดไงอะ
ได้แล้ว
เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ
<laughs> อะไร
ไม่
อ้า
ไม่
วไปตัดสายเสียอะไรอ่ะ
โอเคตัดสายสีแดง มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอ
แต่ว่าก็บอกว่าสีแดงไม่ใช่โอ้แล้วทำไง
รีจอยเลย รีจอยรีจอยรีจอย
นี่จอยเหรอมันมันตายแล้วตายเลยเหรอ
ใช่ ตายแล้วตายเลย มีแค่โอกาสเดียวต่อให้เรา respawn มันก็ไปไม่ได้นะ
อ๋อ โอ้
อ่า
โอ้ยากเกินนะเนี่ย
ไหนบอกสายบน <laughs> อ๋อ สายล่าง เราไปกดสายล่าง <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย อ่า
อ้าวสวัสดีครับ
โย่สวัสดี <laughs> สวัสดีฮะ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
อ่าผมแค่ตัวระเบิดน่ะ บ้าเอ้ย ต้องมานั่งเก็บเหรียญใหม่เหรอเนี่ย
เขาเกม
สวัสดีฮะ
นี่เขาแบบได้ใหม่
เพราะรถไฟมันมันออก
ครับดีครับ
มันออกตัวไปมัน
ใช่
ไฮพวกคุณเป็นเพื่อนใครน่ะ
ขอน้อยหน่อยน้อยหน่อย
หน่วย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 
นั่นสินะผมว่าเพื่อนใครกันแน่
อ้าว
ต้องมีคนต้องมีคนร้ายอยู่ในกลุ่มนี้นี่แหละ
เอ๊ะ อ้าว แย่แล้ว คุณจะเล่นกับ กับผมหรือเปล่า
ตามเข้าไปครับเดี๋ยวผมตามเข้ามา
ใน world นี้น่ะ มันมีปริศนานะ
ไปด้วยครับไปด้วย
ไปด้วยใช่ไหมคุณเห็นรถไฟหรือเปล่า
เอะ
เฮ้ย คุณบักจ่อยนี่นะ
อ๋อนั่นนั่นรถ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ เฮ้ย คุณคือโตเกียวกูลนี่นี่
โตเกียวกูล
ใช่แล้ว
ผมว่าตัวนี้มันไม่ค่อยเด่นนะคุณยังรู้เลยเหรอ
ใช่ ผมดูไง ไม่เด่นหรอ ตัวนี้เด่นจะตาย
อ๋อดู
เป็นคนทำหน้ากาก
เด่นเหรอ
ใช
เป็นตัวประกอบค่ นหนึ่งครับ
โอเคเจอรถไฟแล้ว
เออตัวแบบ
โอเค คุณเห็นรถไฟไหม คุณบักจ่อยและคุณฮูนี่
อ่า
คุณเห็นสินะ หลังจากนั้น
อยากให้ผมมี
คุณจะต้องหา
เฮ้ยเมื่อกี้ผมกลับไปได้นะ
เหรียญให้ครบสิบเหรียญเพื่อที่จะออกจากสถานีนี้เข้าสู่จิตใจของคุณซีเหมียว
อีเหมียว
ผม
เหรียญสิบเหรียญ
ผมคือแบบข้างในนั้นมันมืดมาก
ใช่เหรียญสิบเหรียญ
ผมต้องการความช่วยเหลือ
มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะ นี่นี่
ผมบินเลย
อย่าบอก
ไหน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 
นี่
ผมบิน
เหรียญ
อ๋อ
มึงเข้าอุโมงค์
แรก
แล้วก็แตกด้วยอยู่นี่
แล้วแล้วทำไงหยิบหยิบมาเนี่ยนะ
ยังยังไม่ไหว
ใช่แล้วหยิบออกมาเลย
เนี่ยกดคลิกหยิบแล้ว
โอ้
อ๋อ
โอเค นั่นคือหยิบมาแล้วใช่ไหม
หายครบสิบเหรียญ
ใช่ครับ
อาจจะต้องใช้ตัวเก้าอี้นะ
เหรียญที่สองก็น่าจะอยู่แถวนี้
นี่เหรียญที่สองเจอแล้ว
ใช่แล้วเหรียญที่สองเอาล่ะ
ชื่อสอนอยู่ตรงนี้ ที่
เหรียญที่สามเนี่ย เราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ฮะ
ตากล้อง spoil ตากล้อง spoil ยับเลยโอเค
<laughs> นี่ครับ มันจะมีโปสเตอร์อยู่ตรงนี้ แล้วเขาบอกว่า หนูทำเงินหายที่นี่สิบบาท โดยทั้งหมดเป็นเหรียญหนึ่งบาท ช่วยหาคืนหน่อยค่ะ หนูอยากกลับบ้าน เนี่ยนะครับผม
ต้องต้อง
อ่า
ต้อง <laughs> เสียงเหมือน
ใช่
ภาคเสียงเหมือนโอเค
<laughs> ไม่ก็เขาเป็นผู้หญิงไง เออ นี่ แล้วเรา เราก็จะเจอเหรียญที่สามอยู่ตรงนั้น
อ่า
เก็บมาให้หมด Let's go
อยากรู้เลยที่สิบ
โอเคเหรียญที่สิบเหรียญสุดท้ายคุณหาเองเลย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ผมอยากให้คุณหาบ้าง <laughs> เดี๋ยวคุณซีเขาจะโกรธผม
หาบ้าง
ใช่ใช่ลองหาเลย เฮ้ย สุดยอดมาก คุณบักจอย เอาล่ะ ไปตามเพื่อนมา
ครับผม
ไปตามเพื่อนนนมาดีกว่า
ตามเพื่อนมาบน
แต่ก่อนหน้านั้น <laughs> ก่อนหน้านั้นเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เรามาเป็นเพื่อนกันได้เลย
เฮ้ยคุณภูนี่มาเป็นเพื่อนกับผมซะดีๆ
ได้เงี้ยว
คุณเหมือนโปเกมอนเลยคุณพูดเหมือนจับโปเกมอนเลยแบบว่า catch them all
เราเจอแล้ว
เมื่อกี้ก็เดินเข้ามาในนี้ทำไมตาถั่วขนาดนี้เนี่ย
อยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาล่ะ
เหมือนเหรียญมันเพิ่ง spawn อะ
ใช่ใช่ในแต่ละลำดับมันเพิ่ง spawn ครับโอ้ยโฮมรัน <laughs> อย่าบอกนะว่า
เก็ตต่อเหรอเขาบอกยังมีต่อ
ใช่ครับมีต่อครับมีเนื้อเรื่องต่ออีกเยอะเลย
ภาคต่อ
ใช่แล้วโดยการที่คุณจะต้องฟังคำประกาศนั่นบอกว่าที่เราจะต้องไปซื้อตั๋วในห้องห้องนี้น่ะแต่ปรากฏว่าพอเราเข้าไปในห้องนี้
อ่ะ
ก็จะเจอกับอะไรบางอย่างไปเลยครับเฮ้ยมิมิเย้สวัสดี ไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นได้เลย
ไม่เห็นได้คือ
ไม่เห็นได้เลยซ้ายบนเหรอมันมีด้านบนด้วยเหรอใช่มันระเบิดมัน
ไม่ระเบิด
ผมตัดสาย
คุณกดผิดอันแล้ว
ผมตัดสายสีแดงอะดิอ๋อมันต้องตัดอันด้านบนเหรอ
อ่าฮะผมก็ใบ้ให้คุณแล้วโอ้เฉลยด้วยซ้
ขนาดเฉลยยังผิดอะ
ำคุณตัดผิดสายคุณบึ้มไปดีเรียบร้อย
เหลือจะเชื่อ ห้องนี้คือผมเองก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน
เดี๋ยว
ขอให้ทุกคนโชคดี
ไปแล้ว
โอเคคำใบ้จะอยู่ตรงนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายความว่าไงผมเองก็แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ผมมีเบาะแสจากคุณมาซามาซะใช่ใช่ใช่เขาบอกว่า ให้ให้เลือกซ้ายบนเบาะแสจากคุณมาซามาซะ
ซ้ายบน
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซ้ายบนคืออะไรเหมือนจะเป็นสีส้มปะไม่แน่ใจว่ะไม่รู้ว่ะ ผมมาได้แค่นี้
สีส้มมันใช่เรนโบว์อยู่
จริงเหรอผมรัน
เออใช่
ปากที่เหลือด้วย
เรื่องหมูไม่ใช่
ผมไม่เสียงส้ม
ชมพูก็ไม่ใช่
ผมไม่เสียง
เอ้ยคุณโฮมรัน คุณโฮมรัน ไม่
ไม่นะ
เอ๊ะ
รอดเหรอคุณ
คุณโฮมรัน คุณโฮมรัน เฮ้ย คุณโฮมรันรอดเหรอสีส้มโอ้โหทุกคนสู้ๆทุกคน สู้ๆสู้ๆขอให้กดโดนสีส้ม ฮะมีสีอื่น เออจริงด้วยมีสีอื่นต่อปะมีสีอื่นต่อปะโฮมรันแค่กดสีส้มอย่างเดียวอะนะ
กดแค่นั้นแหละ
เดียวเลยเหรอ
โอเคแค่นั้นเลยทุกคนสู้ๆทุกคนอย่าอย่าเข้าไปเยอะเดี๋ยวกดไม่ได้
สีส้มมุมซ้ายเหรอ
เฮ้ยแล้วแล้วขึ้นไปยังไงอะขึ้นไปไงอะขึ้นไปไงอะ
ก็มีบันไดอยู่มีบันไดอยู่
อ๋อมีบันไดอยู่โอเคโอเค ทุกคนขอให้โชคดีขอให้โชคดี
นึกว่ามีหลานแล้ว
สู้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 
สีส้มมุมซ้ายใช่ไหม
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอ็กซ์เปิดทิวอย่ากดผิดนะสีส้มนะสายบนสายบน สวยมาก
กดตรงข้อต่อนะมันเป็นกดตรงข้อต่อ
ฮะตรงข้อต่อตรงไหนวะ
ด้วย
อ๋อสรุปเออถูกแล้วแหละ
ข้อต่อระหว่างสีขาวกับสีส้ม
ข้อต่อระหว่างสีขาวกับสีส้มโอเค let's go let's go <laughs> เชียร์ถ้าผมไม่รอดฝากที่เหลือด้วยนะทุกคน
ไปก่อน
ลาก่อนนะ
อ่ะ
แหมเอ้ย
จะรอดูจะรอดูวินาทีประวัติศาสตร์นี้
โอเค
ขึ้นบันได
ไม่ได้เอากดไงอ่ะโอเค ไม่ผมกดไม่โดน ไม่ เฮ้ยอ๋อกดไปแล้วโอเค
พอได้แล้ว
เฉียเอ้ยนึกว่าจะไม่รอด
วินาทีเฉียด
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเฉียเอ้ย
วินาทีเฉียดตายสุด
Summary is on Christmas
อ๋อข้างหลังใช่ไหม
ฮะคืออะไรอ่ะตรงนี้เขาบอกว่าอะไรนี่ ให้เติมหมายเลขเข้าที่เอ่อสกินอะไรสักอย่างโดยสรุปแล้วมันคือมันคือคริสต์มาสอะไรวะอะไรคือคริสต์มาส อะไรคือคริสต์มาส
ต้องกลับด้านดู
ไม่มีไม่มีไม่มียี่ห้าถ้าจะเป็นไปได้ก็ไม่รู้เลยสิบสองไม่น่าใช่
ยี่สิบห้า
ยี่ห้ายี่ห้าไม่มี
มันต้องเอาเลขมารวมกันให้เป็นยี่สิบห้าหรือเปล่า
เฮ้ยฉลาดมาก
เลขห้าเลยอะแต่มันไม่มีเลขห้า
ก็จะมี
แต่เลข
สิบ
ไม่ไม่ไม่มีสิบห้ามีสิบสี่
สิบห้า
มีสิบ
นั่นสิบสี่นะ
เนี่ยสิบห้าเนี่ยอันเนี้ย
อ่า
สิบสี่สิบสี่
ไม่ลองชี้ชี้ดูชี้จะเป็นสิบสี่ครับ
แล้ว
ก็คือสิบสี่
ทำไงให้มันเป็นยี่สิบห้าแต่ถ้ามันผิดขึ้นมาแล้วก็
สิบห้าแล้ว มันผิดขึ้นมาละก็เราอาจจะต้องไปเก็บเหรียญใหม่ละสิ
เก็บเหรียญใหม่เลยเออ
เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกมีโอกาสเดียวนะคุณ
อ๋อเหรอมัน reset ได้ใช่ไหมล่ะเออก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
เขาไม่ได้บอกมีโอกาสเดียวนะมันไม่มี danger นะไอประตูนั้นมันยังมี danger บอกนะ
งั้นลองใส่ใส่ไปกัน
คุณยูเออ
งั้นลองใส่ใส่ไปก่อน
เฮ้ยฟูดี้มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่า
ไม่มีเราพร้อมแล้ว
เฮ้ยคุณฮิวมีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่ามองอะไรน่ะกดแล้วเหรอ
ยัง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 เออ
ยังเนาะยังโอเค
ก็
ต้องหยิบเอาไปแปะ
สั่งเสียงก็คือถ้าเกิดไม่ได้ก็จะกลับมาใหม่
เฮ้ยเชี่ยเลยโอ้โหนี่จิตวิญญาณเกมเมอร์นี่หว่าเอาวะ
กดตรงหน้าจอมันจะมันจะเป็น Arabic number กับ Thai number คืออะไรวะ
What the heck
มองง่ายเฉย
เออต้อง turn on ก่อนอะไรเนี่ย
ของผมมันก็ยังเป็นเลขไทยอีก
มันดวงเหรอศาสตร์ดวง
เออเหมือนกับ
มีใครรู้
เหมือน
พวกนี้ปะดูดวงอะไรแบบเนี้ย
ดูดวงไพ่ทาโร่เหรอเดี๋ยวนี้ไพ่ทาโร่มีเกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วเหรอ
ไม่ใช่แบบว่า
อันเนี้ยมัน
วันเวลาน่ะ
อันนี้มันเป็นคืออันนี้มันเป็นกระดานคำนวณแบบโหราศาสตร์
เฮ้ยโอ้โหอยู่ๆก็มีเบาะแสขึ้นมา
เพื่อนไหมโหราศาสตร์คริสต์มาส ลาศาสตร์
โหราศาสตร์คริสต์มาสเหรอ
อ๋อเอาให้วาง
มีวางสี่ตำแหน่ง
ใช่ก็น่าจะต้องใช้สี่ตำแหน่ง
อือฮึ
น่าจะต้องวางสี่ตัวเลขหรือเปล่า
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อบนพื้นใช่ไหม
อ๋อ
อ่าที่เราต้องวางน่าจะเป็นบนพื้น
อ๋อ ในแต่ละเลขมันรวมกันได้ยี่สิบห้าใช่ไหมน่ะอ่านั่นไง ในแต่ละเลขมันรวมกันได้ยี่สิบห้าจริงด้วย
อ๋อแค่วางว่าช่องไหนบวกกันเป็นเท่าไหร่
สิบสอง ใช่ให้วางว่าช่องนั้นยังขาดอะไรอยู่ก็ให้เติม โดยจะมีแค่สองตัวเลขที่อยู่ในในในแต่ละอันมันจะรวมกันได้ยี่สิบห้าอย่างแปดกับสิบสองก็รวมกันได้เป็นยี่สิบส่วนอันนั้นก็คือเป็นห้าก็ได้เป็นยี่สิบห้า
ลองดู
ปริศนาได้คลี่คลายลงแล้ว แล้วตรงนี้มันคืออะไรเอายังไง โอเคหยิบออกมา นี่คือสิบหกสินะเอาวางไว้ตรงไหนนะ
ตรงกระดานเลยครับ ตรงกระดานเลย
เออขอให้ถูกนะ
กระดานเลยเหรอ
อันอันอันสุดท้ายวางมันต้องลงล็อกถ้ามันลงล็อกมันก็จะจบ
อันสุดท้าย
ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบยี่สิบ
อัน
อ๋อได้ละ
โอเค
แล้วหน้าจอมันจะเลิกเรืองแสง
หรอ
หน้าจอมันจะอยู่เรืองแสง
ทำไมยังเรืองแสงอยู่ล่ะเนี่ย
คุณนานะคุณอาจจะต้องไปวางใหม่ มันจะต้องมันจะต้องวางแล้วมันลง
หรอ
ล็อกอ่ะ
ใช่
เอาขยับ
ขยับขยับใหม่
โอ้ยได้แล้วอ่าได้แล้ว
อ่านั่นแหละ
ไปเฮ้ยออกจากที่นี่กันสักที
คุณคุณคุณระบิดอะไรยัง
และเบียดพวกเราจะต้องออกไปด้วยกันพวกเราต้องออกจากที่นี่ไปด้วยกัน
เอาไปจุ่มกระแพง เอาแค่แตก
เป็นกำลังใจ
เฮ้ยนายบรรลุนิพพานแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไงต่อขยับไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่เห็นเลยผมร้าน
เฮ้ย
ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้เหรอ ไม่นะ พวกนายจะไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่
ก็ก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ยแค่มันจอมันสว่างขึ้น
เราไม่เห็นเลย
เอ๊ะ
ไม่นะเออมันแค่
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
สว่างขึ้น
ไม่ใช่ว่าจุดจบมันจะเป็นแบบนั้นนะ ใช่ไหม คงไม่ใช่ใช่ไหม
เชี่ยของเราขาวโพลนเลย
สีขาวเนี่ย
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ไม่มี
ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วทุกคน ว่าว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง
ไปสว่าง
ใช่เหรอ สรุปจิตใจของคุณซีเหมียวคือความว่างเปล่าอ่ะ
เอาล่ะ let's go ฮะ
เข้ามาดิ
ความว่างเปล่า
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาไปแล้วเหรอ
เขาน่าจะเข้าสู่ภวังค์ไปแล้ว
คือ
จริงเหรอ
ยังไงคือนะยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เข้าไปเกิดอะไรขึ้น
อะไรต่อแล้ว
ทุกคนเห็นเราไหมอ่ะ
เห็น เห็นว่ายืนอยู่เนี่ย
อยู่ที่เดิม
เห็นเหรอเชี่ยแล้วอันนี้เราเดินอยู่เนี่ย
ขาวๆลอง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 หันหลัง ลองหันหลังแล้วกดเข้าไปได้ปะ
จบแล้ว
เรา
มันจบแล้วว่ะอานาคิน
ขาวโพลน
พวกนายอดถ่ายรูปแล้ว
กำลังนี่อ่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้ได้ปะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไม่ได้
เอ้า
เอ้า
respawn ได้
ได้นี่ฮัลโหล respawn ได้
อ้าว
respawn respawn
อ้าว อ้าว ไหน เฮ้ย เรามาสืบถามกับคนที่เคยตายไปแล้วดีกว่า
อ่า
เออเรา
ว่ารู้สึกไงบ้าง
เรา
เราเราก็เคยตายแล้วแหละ
คุณรู้สึกไงบ้างครับ <laughs> คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ กับการที่ได้บรรลุนิพพาน
เฮ้ยเขาวาร์ป
เอาเข้าไปอีกแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเขาวาร์ปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปได้หรออ๋อคือ
เฮ้ยเรามันวาร์ปได้
นี่เขาหายไปเลย
อ๋อ ปริศนาสุดท้ายคือให้ respawn เหรอ
ใช่เหรอ
เอ๊ะ ใช่เหรอเอ้า
เอ้ยอ้าว
เอ้าเขาไปกันหมดเลย
ไม่ใช่ มั่วซั่ว โฮมรันอยู่นี่ ไหนโฮมรันเข้าไปอีกทีดิ
อ้าวอ๋อ เอา
เผื่อ
เอาไม่เขาก็เขาก็หายไปจริงๆนะ
ก็ก็ก็อันนั้นเขาเข้าไปแล้วไง
เอ๊ะ
หรือจะถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูปกันก่อนไหม อ้าว
อ่ะ
น่าจะไปแล้วของจริง
อ้าว น่าจะของจริงว่ะทุกคน เพราะฉะนั้น
ใช่ของจริงไปแล้ว
หลังประตูนี้ก็จะพบเจอกับอะไรก็ไม่รู้ขาวๆนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกลับมาเจอกันใหม่ตรงนี้แค่นั้นเลยเอ้าทำไมเขาออกล่ะ
อ่า ที่เกาะชาบันดี้
<laughs> มีความสุขมากครับ ที่ได้เจอกับทุกคนไม่รู้เหมือนกัน
เข้าไปได้
โอ้โอ้ขาว
แล้วแล้วก็ขาวจั๊ว
Have you done? Thought actually you truly work for me.
โอ้ย โอ้ย
So, I have one last thing for you. Someday, we must move on from each other. But I'm very proud of you about this journey.
ฮะ เฮ้ย
Well then,
อ๋อ เป็นคำพูดของคุณซีเหมียว
have it.
โอ้
ไหนอะขาวอะไรขาว
แล้วเขาพูดจบแล้วแต่เราก็ยังขาวอยู่ดี
นี่ก็พูดจบแล้วเหมือนกันไม่เห็นขาวเลย
จอขาวจั๊วเลย
อ้าว ชิบหายแล้ว
ตอนนี้เราพูดอยู่หรือเปล่า
พูดอยู่ฮะ
อ๋อโอเคเพราะมันไม่ขึ้นว่าเปิดไมค์หรือปิดไมค์อยู่อะ
มันมันขึ้นแหละแต่ว่ามันสีขาว
อ๋ออ้าว
เออแล้วกด respawn ยังไงน่ะ เขากดกันยังไงน่ะ
อ้าว กด อี เอส ซี แล้วก็กด respawn ไง
เออ respawn แล้วก็กลับมาที่นี่อีกแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็เดินเข้าไปใหม่อะนะ
แล้วเราก็เดินเข้าไปใหม่อีกรอบนึง
นั่นสิมันจะช่วยใช่ไหม
หวังว่าจะได้เนาะ
แต่ลองดูแล้วกัน
ไหนอะ
อ่าโอเค
Have you done?
เออ
I thought actually you truly work for me. So,
ไม่เห็นอะไรเลย
Very proud เลยตอนนี้ผมก็ภูมิใจในตัวเองมากๆแต่
เออ
ไปยัง ไง
very proud เลยตอนนี้
ไปยังไงต่อครับ
เออ ไม่เห็นไปได้เลย very proud very proud แล้วไงอะ เข้าไม่ถึงคุณซีเหมียวเหรอเนี่ย ไม่นะ มันไปไม่ได้ ไปไม่เห็นได้เลย ทำไมเขาไปได้อะ
อืม
อ้าว ทำไม ไปกันได้หมดแล้วเหรอเนี่ย
ผมไม่ไปอะดิ
เออ นั่นดิ รีเปาอีกรอบนึง
ไปอีกรอบแล้วกัน
เดี๋ยวมันไปได้ทีละคน
เอ๊ะเอ้าเขาหายไปแล้ว
เออเขาหายไปไหนกันอะ
เอ๋
ทำไมผมไม่เห็นขาวอะไรเลยอะ
Have you done? I thought actually you truly work for me.
ผมขาวจั๊วเลย
So,
ไม่ขาวอะไรเลย
I have one last thing for you.
เอ๊ะ ทำไมมีแค่ผมคนเดียวล่ะ ไม่ ผมก็อยากไปกับทุกคน ผมเองก็อยากไปกับทุกคนนะ
Have you done? I thought actually you truly work for me.
อุ้ย
So, I have one last thing for you.
ไม่เห็นขาวเลยดำไป หมดแล้วเนี่ยตอนนี้
Someday, we must move on from each other. But I'm very proud of you about this journey. Well then.
เอ๊ะ
เหลือเป็นแค่ความทรงจำ
โอ้ย
ก็ขอ
กลับมาแล้วนี่ไง
ที่มีความสุข
เอ้ย ผมมาได้แล้ว เอ๊ะ
จบแบบไหน
โอเค
จบแบบ bug end หรือว่า good ending
ผมจบแบบได้กิฟต์
ตักเอ็น
ไม่แล้วมีคนอวยพรปะ
มี
มีอยู่แล้ว
อ๋อมีดีแล้วครับ
อ้าวคุณไม่มีเหรอ
มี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 ของผมมีของผมไม่ไม่ต้อง respawn ด้วย
โอ้ย โอ้โหทำได้ไงอะสุดยอด
ดูเรา respawn สองรอบ
เออโอ้โห นี่ respawn สี่รอบ
คุณกับผมรีไปสามอ๋อสี่
สี่อ่ะสี่อ่ะสี่อ่ะ
แสดงว่าห้องมันอยู่ได้ทีละคนนะ
อ๋อน่าจะเข้าได้ทีละคน
ได้ทีละคนใช่
เข้าหลายคน
อ่า
พอคนแรกมีคนอยู่ข้างในก็คนที่ตามไปข้างหลังก็แบบค้างอยู่อะไรเงี้ย
ไฟ อ่า
นี่มีจดหมายทิ้งไว้ด้วยนะดารัก
เฮ้ยไหนจดหมาย
อ่านลองอ่านดู
แม้คงเหลือเป็นแค่ความ
ต้องเก็บรายละเอียด
อะไรวะ
รถไฟชนตายได้ด้วยแม้จะคงเหลือเป็นแค่ความทรงจำก็ขอให้เป็นความทรงจำที่มีความสุข
อ๋อ แปลว่าอะไรวะ จนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจคุณซีเหมียวอยู่ดี <laughs> เชี่ยเฮ้ยอะไรวะ งง โอเค ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกันไหม
คนกระโดด
มา
โอเค ครบทุกคนเนาะชึบ เย้ โอเค ทุกคนขอบคุณที่เหนื่อยครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับ ขอให้
ขอบคุณที่
มีความสุข
ขอบคุณที่นำ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ที่พามาเจอแบบแบบนี้ฮะ
แล้วก็คุณนี้
ครับผม
ไม่ต้องไปขอบคุณคุณซีเลยซีเขาเป็นคนทำเอาละครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ งั้นก็เจ้าขอจ้า
窓の外で控えめに揺れる風鈴の音、夜には。